ดูจะเป็นเกมที่ยอดนิยมในบ้านเราที่สุดเมื่อเทียบกับด่านต่อมาจะเป็นการใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่ยิงสู้ศัตรูบนมุมมองด้านข้างครับ เอามาเล่นตอนนี้ก็ยังสนุกสนานอยู่ครับแหมบอกเลยว่าคลาสสิก สวัสดีครับ พบกับรายการ เด็กแค้นกันอีกเช่นเคยครับ รอบนี้เห็นหน้าอีกแล้วครับ เพราะว่ารอบก่อนเห็นหน้าแล้วอาจจะยอดวิวเยอะก็เลยลองทำอีกรอบนึงดีกว่านะครับอ่ะวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรู้กันบ้าง หรือว่าความทรงจำในวัยเด็กกันดีกว่าครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้น spoil ซะเยอะแยะเลยครับ คนดูอาจจะเบื่อครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับเกี่ยวกับเกมครับ เด็กๆชอบเกมกันมากครับ เกี่ยวกับ10อันดับเกมโดเรมอนในความทรงจำที่คุณควรหามาเล่นครับ มีเครดิตทิ้งไว้ด้านล่างนะครับอ่ะเริ่มต้นจากอันดับที่ 10 เลยครับโดราเอมอนลองเพย์ในปี 1983 ครับย้อนเวลากลับไปที่เกมแรกของซีรีส์เกมโดเรมอนครับที่ถูกสร้างขึ้นเป็นเกมให้เราได้เล่น ต้องเดินทางกลับไปยังปี 1983 เลยครับ หรือราวๆ3ปีให้หลังจากที่ Doraemon The Movie ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับ ซึ่งตัวเกมนั้นถูกวางจำหน่ายลงบนเครื่องเกมอาร์เคเดียในปี 2001 เป็นเกม 8 บิตครับ ที่ถูกวางขายและจากไปในตลาดอย่างรวดเร็วเลยครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมประจำเครื่องนี้คือเกมโดเรมอนที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าแมวสีฟ้าอย่างโดเรมอนที่ต้องหลบหนีหนูเพื่อไปกินโดรายากิให้หมดฉากครับ ซึ่งตัวเกมมีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับเกมชื่อดังในยุคนั้นอย่างแพ็กแมนครับ จัดเป็นของหายากทั้งเครื่องและตลับเกมเลยทีเดียวครับ ที่นักสะสมหลายคนต้องหามาครอบครองเลย ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าเคยเล่นหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผม <laughs> เกิดไม่ทันหรือเปล่านะฮะ <laughs> ต่อมาดีกว่าครับ อันดับที่ 9 ครับโดราเอมอนโนบิตะ Time Machine The Great Adventure ในปี 1985 ครับ 2 ปีต่อมานะครับ มีเกมของโดเรมอนเกมที่ 2 ครับ ออกมาในชื่อยาวๆครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนั่นแหละครับ ที่วางจำหน่ายในปี 1985 บนเครื่องเกมชื่อแปลกๆว่า Super Cassette Version นั่นเองครับ อีกหนึ่งเครื่องเกมอายุไขสั้นอีกเกมหนึ่งเลยครับ กับตัวเกมในภาคนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่เราจะสวมบทเป็นโดเรมอนที่ต้องตามเก็บของวิเศษที่เพื่อนๆเอามาให้ผ่านประตูครับ พร้อมกับหนีการตามล่าของแจนที่กำลังโมโหกับพวกหนูที่มาขัดขวางเรา ตัวเกมมีกราฟิกสีสันที่สดใส และตัวละครที่ถูกสร้างออกมาน่ารักจนแทบไม่น่าเชื่อเลยว่า เกมนี้เป็นเกมเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าทำโอเคนะครับสีสันสดใสแล้วก็น่ารักพอสมควรเหมือนกันละครับ แหมก็คงจะหายากอีกเกมหนึ่งนะครับ ต่อมาดีกว่าครับอันดับที่ 8 ครับโดราเอมอนแฟมิคอมครับในปี 1986 ครับเป็นเกมที่นักเล่นเกมในยุคนั้นน่าจะเคยเล่นกันบ้างครับโดยเกมนี้วางจำหน่ายเมื่อปี 1986 และใช้ชื่อเรียบๆสั้นๆว่าโดราเอมอนเฉยๆเลยครับไม่มีชื่อภาคชื่อตอนอะไรทั้งสิ้นตัวเกมจะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยที่วางจำหน่ายเมื่อ 12 ธันวาบนเครื่องแฟมิคอมที่เรื่องราวในเกมจะเป็นตอนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ที่เล่าถึงการเดินทางของโดเรมอนที่ต้องไปช่วยเหลือเพื่อนพวกโนบิตะไจแอนท์ซิโนและชิซุกะนั่นเองครับที่ถูกจับตัวไปในมิติต่างๆที่จะเป็นเรื่องราวของ The Movie ที่เคยฉายมาแล้วครับตัวเกมจะมีหลายฉากให้เราได้เล่นทั้งฉากมุมมองด้านบนที่เป็นเกมแนวแอคชั่นที่เราต้องเดินหลบและโจมตีศัตรูเพื่อหาทางไปถึงจุดหมายครับด่านต่อมาจะเป็นการใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่ยิงสู้ศัตรูบนมุมมองด้านข้างครับแบบเกมยานยิงในยุคนั้นแหละครับต่อมาจะเป็นการเดินใต้น้ำเรียกได้ว่าแต่ละด่านก็มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไปสร้างความสนุกสนานในยุคนั้นเป็นอย่างมากเลยแหละครับอันดับที่ 7 ครับโดราเอมอนกิก้าซอมบี้โนกายากุชุนะครับในปี 1990 ครับยังอยู่กับเครื่องเกมแฟมิคอมครับที่คราวนี้ตัวเกมโดเรมอนนั้นมาพร้อมกับตัวเกมที่มีเปลี่ยนแนวมาเป็นเกมภาษาแบบกดคำสั่งเห็นตัวศัตรูคล้ายๆกับเกม Dragon Quest ครับ ในเกมชื่อยาวๆโดเรมอนกิกาซอมบี้โนอากิยากุชุที่วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 14 กันยาปี 1980 โดยเรื่องราวในเกมนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาใหม่ครับแต่จะอ้างอิงตัวร้ายกิก้าซอมบี้ที่ชั่วร้ายซึ่งเราเคยปราบเขาในภาพยนตร์มาแล้วซึ่งตัวของกิก้าซอมบี้นั้นได้หลบหนีจาก time skip แล้ววางแผนจะปั่นป่วนเวลาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการแก้แค้นโดเรมอนโดยการทำให้พวกโนบิตะหลงไปในกระแสเวลาโดเรมอนจึงต้องเดินทางไปช่วยเพื่อนๆตามช่วงเวลาต่างๆและยับยั้งแผนของกิก้าซอมบี้ใครที่ชอบแนวเกมภาษาหรือแบบเลือกคำสั่งเนี่ยต้องไม่พลาดเกมนี้เลยแหละครับอันดับที่ 6 ครับโดราเอมอนแอนิมอลวาคุเซ ดันเซสึในปี 1982 นั่นเองครับมาอีก 2 ปีถัดมานะครับกับเกมบอยกันบ้างครับและมาคราวนี้สนุกน่าสนใจอยู่หลายเกมครับแต่เกมที่โดดเด่นเนี่ยก็คือเกมนี้เลยครับ Animal Doraemon นี่เองครับที่วางจำหน่ายในวันที่ 19 ธันวาคมในปี 1992 ซึ่งเรื่องราวภายในเกมภาคนี้จะอ้างอิงเรื่องราวมาจากฉบับ The Movie ที่เคยฉายในประเทศญี่ปุ่นกับการเดินทางของโดเรมอนและเพื่อนๆในดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์ต่างๆครับที่เราจะต้องช่วยเหลือดินแดนแห่งนี้ตัวเกมจะให้เราควบคุมเป็นโดเรมอนเพื่อค้นหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้นั่นเองครับ ก่อนเกมจะเริ่มนั้นจะตัดเข้าสู่ระบบการเล่นที่เป็นเกมแอคชั่นมุมมองด้านข้างครับแต่สลับกับมุมมองด้านบนที่ทำให้การเล่นที่ไม่จำเจง่ายๆคือรูปแบบก่อนมันซ้ำจำเจเกินไปแต่ว่ารูปแบบนี้มันแตกต่างแถมเนื้อเรื่องก็น่าสนใจแม้จะเป็นภาพขาวดำยุคเก่าแต่ก็เอามาเล่นตอนนี้ก็ไม่รู้สึกว่ามันล้าสมัยแม้แต่น้อยเลยครับเขาเรียกว่าคลาสสิกใครที่เคยเล่นเกมบอยในยุคนั้นเนี่ยก็น่าจะเคยเล่นเกมนี้แหละครับว่าง่ายคือ1ปี 1992 เป็นยุคเฟื่องฟูของเกมบอยเลยก็ว่าได้แหละครับอันดับที่ 5 ครับโดราเอมอนโนบิตะโนโยเซอิโนโคนิในปี 1993 นั่นเองครับเป็นเกมเก่าในซีรีส์โดเรมอนครับอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจคือวางจำหน่ายเมื่อ 19 กุมภาพันธ์ ปี 1993 บนเครื่อง Super Famicom ที่เป็นเกมแนว adventure ก็คือการผจญภัยนี่แหละครับกับการเดินทางของโดเรมอนกับเพื่อนๆที่ได้เจอกับนางฟ้าที่มาจากต่างมิติที่มาขอความช่วยเหลือซึ่งเรื่องราวภายในเกมนี้จะเป็นการแต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับว่าง่ายคือไม่มีทั้ง The Movie และก็ไม่มีทั้งในตอนซีรีส์ครับโดยตัวเกมจะเป็นการเดินหาเนื้อเรื่องตามสถานที่ต่างๆในมุมมองด้านบนเพื่อหาเบาะแสก่อนจะตัดเข้าสู่ตัวเกมเป็นแนวแอคชั่นมุมมองด้านข้างที่มีตัวละครโดเรมอนและเพื่อนๆกับของวิเศษต่างๆมาให้เราได้เลือกใช้ครับซึ่งกราฟิกของเกมนี้เรียกได้ว่าสวยงามสดใสเอามาเล่นตอนนี้ก็ยังสนุกสนานอยู่ครับแหม บอกเลยว่าคลาสสิกนะครับอ่ะอันดับ 4 ครับโดราเอมอน 2 SOS โอโตกิโนคุนิในปี 1997 นั่นเองครับเมื่อพูดถึงเกมโดเรมอนในยุค PS1 เนี่ยดูจะเป็นเกมที่ยอดนิยมในบ้านเราที่สุดเมื่อเทียบกับอีก 2 ภาคที่ออกก่อนและหลังจากนี้ครับซึ่งความสนุกสนานและพิเศษของเกมนี้ก็คือโดเรมอนภาคนี้เราจะได้เล่นเป็นตัวละครอื่นๆครับที่นอกจากโดเรมอนในการเดินทางไปตามหนังสือนิทานและเรื่องราวต่างๆที่เรารู้จักมากมายทั้งหนูน้อยหมวกแดงแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อุราชิมะทาโร่จนถึงโมโมทาโร่และอีกหลายเรื่องเลยครับคล้ายๆกับเราดู The Movie อาหรับราตรีแหละครับที่โดเรมอนใส่รองเท้าแล้วก็เข้าไปในโลกนิทานอะไรแบบนั้นเลยครับและตัวเกมนั้นจะเป็นแนวแอคชั่นมุมมองด้านข้างที่มีกราฟิกสวยงามแม้จะดูแข็งๆไปบ้างแต่ในยุคนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมและเป็นที่ถูกใจของแฟนๆโดเรมอนในบ้านเราในยุคนั้นเป็นอย่างมากเลยครับแบบ PS1 นะฮะเป็นเกมแหวกแนวรุ่นแรกแน่นอนว่าก็ต้องเฟี้ยวเงาะอยู่แล้วนะครับอ่ะอันดับที่ 3 ครับโดราเอมอนนะครับ Pastis on the Wheel ในปี 2007 ครับโอ้โหข้ามมาไกลเลยครับมายุค 2000 เลยเปลี่ยนบรรยากาศเกมใหม่ทั้งหมดเลยครับโดเรมอนภาคนี้นะครับชื่อก็บอกแล้วว่าเกมนี้วางจำหน่ายบนเครื่องวิวครับเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมปี 2007 ในตัวเกมโดเรมอนภาคนี้จะใช้รูปแบบเป็นเกมเศรษฐีทอยลูกเต๋าครับเดินตามช่องเพื่อสะสมแต้มโดยมีตัวละครให้เราเลือกเล่นอยู่ 5 ตัวละครด้วยกันครับ และเล่นพร้อมกันสูงสุดถึง 4 คนด้วยกัน เชื่อว่าต้องมีการแย่งกันใช้ตัวละครโดเรมอนอย่างแน่นอนเลยครับ โดยแต่ละช่องนั้นจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่เราคุ้นเคยในการ์ตูนโดเรมอนครับ รวมถึงของวิเศษต่างๆ มากมายแหม และยังไม่นับมินิเกมอีกด้วยนะครับ เราได้เล่นออกท่าออกทางต่างๆ ไปกับจอยวิวครับ เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการเล่นเกมสนุกๆน่ารักในวันหยุดนั่นเองครับบอกเลยว่าเกมเศรษฐีนั้นโอ้ก็คิดฮอตในช่วงปี 2007 แล้วครับ ถ้าเกิดว่าโดเรมอนจะทำตามเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับในยุคนั้นแหละครับ อันดับที่ 2 ครับโดราเอมอนโนบิตะ 2 มิโดริโนเคียวจิเดน DS ครับในปี 2008 นั่นเองครับ เมื่อพูดถึงเกมโดเรมอนในเครื่อง DS นั้น เชื่อว่าใครที่เล่นเครื่องนี้ คงจะทราบกันดีว่าบนเกมพกพาเครื่องนี้ มีเกมโดเรมอนออกมามากมายครับ แต่เกมที่ถูกสร้างออกมาได้ดีภาพสวยและสนุกสนานที่สุดต้องยกให้เกมโดเรมอนภาคนี้เลยครับที่วางจำหน่ายเมื่อ 8 มีนาคมปี 2008 ที่เป็นตอนพิเศษในภาพยนตร์ โดยตัวเกมจะเป็นการอ้างอิงเรื่องราวจากฉบับภาพยนตร์ที่เป็นเกมแอคชั่นมุมมองด้านข้าง ที่เราจะควบคุมเป็นโดเรมอนกับโนบิตะในการเดินทางไปยังดินแดนต้นไม้ ซึ่งความพิเศษของเกมภาคนี้เป็นการเคลื่อนไหวของตัวละครที่สร้างออกมาได้อย่างน่ารักตรงตามการ์ตูนเลยครับ รวมถึงของวิเศษต่างๆ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาให้ใช้ผ่านด่านก็เป็นของเราที่เราคุ้นเคยทั้งสิ้นเลยครับ ใครที่อยากเล่นเกมโดเรมอนภาพสวยๆสนุกแบบนี้ ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยครับอ่ะอันดับหนึ่งดีกว่าครับ ก็คือโดเรมอนโนบิตะ Chronicle of the Moon ในปี 2019 ครับ ปิดท้ายด้วยเกมที่วางจำหน่ายเมื่อปี 2019 ครับ กับเกมนี้เลยครับ วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 2019 ส่วนบ้านเราเพิ่งจะฉายในโรงภาพยนตร์ไปได้ไม่นานครับ ซึ่งใครที่ได้ดูคงจะทราบกันดีครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเราไปดวงจันทร์นั่นเองครับโดเรมอนและผองเพื่อนซึ่งตัวเกมภาคนี้จะไม่ใช่เกมแอคชั่นแบบเกมอื่นครับ แต่เกมภาคนี้จะเป็นการสร้างเมืองแบบอารยธรรมครับ หรือแบบซิมซิตี้ว่าง่ายๆคือตามเรื่องราวในการ์ตูนโดเรมอนกับโนบิตะที่ช่วยสอนผู้กระต่ายในการสร้างเมือง โดยเราจะเป็นคนช่วยชี้แนะ หาวัตถุดิบมาสร้างเมืองปลูกผัก ดูแลอันตรายจากศัตรูและมีมินิเกมต่างๆ ตามในการ์ตูนที่เราเลือกเลยครับ ตัวเกมจะมาในรูปแบบของ 3D ที่สวยงาม ใครที่มีเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยล่ะครับ และนี่คือ 10 เกมที่เรานำมาเสนอครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับที่เราจะพูดถึงนะ ก็อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กับเด็กแค้นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็นหน้ามากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะเอาคลิปเนี่ยไปลงเฟซ เพราะว่าเฟซเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เห็นหน้าเนี่ยก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ ไม่สามารถสร้างอะไรได้เอาพูดประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ทนฟังกันหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีความรู้บ้าง อาจจะมี spoil บ้าง คละคลุ้งกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กับเราด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กับเรานะครับ และอย่าลืมนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าใคร ดูจบคลิปหรือเปล่าให้พิมพ์คำว่า01มาแล้วกันนะครับรู้เลยว่าคนนี้เนี่ยดูจบคลิปแน่นอนเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์ ให้กับคลิปนี้มีแฟนเพจและมี TikTok ด้วยนะครับอย่าลืมตามไปกดไลค์กันด้วยนะครับ